โควิด สิบเก้า ทำให้ต้องปรับตัวกันมากค่ะ ดูตัวอย่างที่เชียงใหม่กัน ปกติแล้วเชียงใหม่ก็จะมีรายได้จากภาคการท่องเที่ยวเป็นหลัก แต่ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว ก็ต้องพยายามหาทางเลือกอื่นๆ หนึ่งในข้อเสนอนั้นก็คือพัฒนาเกษตรอินทรีย์ เชื่อมโยงเกษตรกรสู่ภาคธุรกิจ และตอบสนองผู้บริโภคนะคะ มีตัวอย่างเกษตรแปลงใหญ่ในอำเภอแม่วางที่แทบไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เลย ติดตามจากรายงานค่ะ
แปลงผักสลัดและสวนผลไม้ในหมู่บ้านห้วยตองตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ฮักแม่วาง ห้าสิบแปด ราย พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ ผู้ปลูกผักผลไม้ปลอดสารพิษ ส่งบริษัทเอกชนที่กำลังขยายธุรกิจอาหารปลอดภัยไปทั่วประเทศ ชาวปากาเกยอครอบครัวนี้เคยปลูกผักแบบใช้สารเคมี แต่ผลกระทบด้านสุขภาพและต้นทุนที่สูง จึงหันมาปลูกผักอินทรีย์ ก่อนจะเข้าร่วมโครงการกลุ่มเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ ซึ่งวางแผนการผลิต สร้างระบบติดตาม และตรวจสอบคุณภาพ จนสามารถพัฒนาตลาดให้มั่นคง และแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า
เราอยู่เป็นกลุ่มนะคะ เราคือมีการช่วยเหลือกันภายในกลุ่ม อย่างเช่นว่าถ้าผักอย่างฤดูหนาวถ้าผักออกเยอะ คนนี้คนนั้นก็จะช่วยช่วยกันคุยกันว่าคนนี้สามารถระบายไปทางไหนได้บ้าง แต่ที่ดีที่สุดคือเขามีตลาดรองรับ เพราะว่าเราทำสัญญากลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มใหญ่ เรามีสัญญารองรับการซื้อขายที่มั่นคงอะ
ตัวอย่างอย่างช่วงที่โควิดปิดเนี่ยเราก็ยังผลิต พวกผักเราขายเนี่ยอาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม ตัน ส่งส่งร้านได้อยู่ ซึ่งแสดงว่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้ในกระแสหรือว่าการระบาดของโรค
บ้านห้วยตองและชุมชนชาติพันธุ์ปกาเกยอในอำเภอแม่วาง ตั้งอยู่บนทิวเขาถนนธงชัยตะวันตก ผืนป่าต้นน้ำสำคัญ เกษตรอินทรีย์จึงตอบโจทย์
ไม่เสียครับ เว้นแต่ว่าไม่ได้จริงๆตอนนี้เราก็จะเอาไป
นโยบายคนอยู่กับป่า การผลิตอาหารปลอดภัย
เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา
และการยุติการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช โดยหันมาใช้จุลินทรีย์พันธุ์ดีในท้องถิ่น จนอาจถือเป็นหนึ่งทางรอดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ทดแทนการท่องเที่ยว
เกษตรกรรวมตัวกันผลิตให้มีขนาดที่จะตอบสนองต่อขนาดธุรกิจ กับธุรกิจภายนอกได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ย ได้หันกลับมาทำเกษตรอินทรีย์ในเชิงอนุรักษ์ นั่นหมายความว่า มีการทำเกษตรแบบผสมผสานดูแลสภาพพื้นที่ป่า ซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นการ ดูแลสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัว
ไม่ใช่เฉพาะขุนเขาในอำเภอแม่วาง แต่นักวิชาการสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนเชียงใหม่ และภาคธุรกิจเพื่อสังคม ยังเข้าปรับเปลี่ยนเกษตรกรรมเครือข่ายในอีกหกขุนเขา เพื่อลดการใช้สารเคมี ล่าสุดสามารถผลิตผักและผลไม้อินทรีย์
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน
ได้กว่าสามสิบชนิด เดือนละสิบห้า ตัน และยังคงเดินหน้าสร้างเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ โดยเฉพาะกลุ่มชาวบ้านที่เคยมีรายได้จากการท่องเที่ยว โดยตั้งเป้าหมายขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นเมืองหลวงของเกษตรอินทรีย์ของประเทศไทย